สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับโอ้ เราได้เจอกันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมานมัสการพระเจ้ากัน อ่าเห็นโอ้โห วันนี้ครูแมนจะขอ เล่นคีย์บอร์ดแล้วกันนะ เล่นคีย์บอร์ดเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าไป ร่วมกันอ่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่าจากกีตาร์วันนี้ก็ไปเป็นคีย์บอร์ด เพื่อให้เด็กๆนั้นก็ได้ นมัสการพระเจ้าได้ถึงใจเหมือนกันอ้าวแล้วในวันนี้ ให้เราสงบจิตสงบใจที่จะร่วมกันนะครับ สงบจิตสงบใจในการ นมัสการพระเจ้าเอาให้เราอธิษฐานร่วมกันก่อน อ้าวหลับตาทุกคนอ่าอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ในการนมัสการพระเจ้าก็ขอพระเจ้าทรงนำด้วยสำหรับเด็กๆทุกคนที่จะมีความตั้งใจที่จะนมัสการพระองค์อย่างแท้จริงก็ขอพระเจ้าทรงนำทุกๆคนแล้วก็นำทั้งตัวพวกเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าที่เรานั้นก็จะได้สัมผัสถึงพระองค์ ผ่านบทเพลงผ่านเสียงร้องที่เราจะร้องด้วยสุดใจก็ขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ด้วยก็เด็กๆทุกคนจะได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ด้วยไม่ว่าจะเป็นการที่ได้นมัสการพระองค์หรือฟังคำสอนของพระเจ้าก็ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าด้วยขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน มาเราจะมาเริ่ม นมัสการพระเจ้าไปพร้อมกัน ในบทเพลงโฮซันนาเราจะต้องร้องโฮซันนาเสียงดังๆนะร้องโฮซันนาพระเจ้าเสียงดังๆมาโฮซันนาโฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานาโฮซานาโฮซานาแด่พระเจ้าสูงสุดโฮซานาโฮซานาโฮซานาแด่พระเจ้าสูงสุด ข้าขอยกย่องพระนามด้วยดวงใจโมทนา จะพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮซานาแด่พระเจ้าสูงสุด พระสิริคำสรรเสริญขอจงมีแด่จอมราชา พระสิริคำสรรเสริญขอจงมีแด่จอมราชา ข้าขอยกย่องพระนามด้วยดวงใจโมทนา เธอพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุดโฮสานาอีกรอบหนึ่งโฮสานาโฮสานาโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุดโฮสานาโฮสานาโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุด ข้าขอยกย่องพระนามด้วยดวงใจโมทนา เธอพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุด พระสิริ พระสิริคำสรรเสริญขอจงมีแด่จอมราชา พระสิริคำสรรเสริญขอจงมีแด่จอมราชา ข้าขอยกย่องพระนามด้วยดวงใจโมทนา เธอพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุดข้าขอยกย่อง ข้าขอยกย่องพระนาม ในดวงใจโมทนา เธอพระเกียรติแด่พระเจ้าของข้าโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุดโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุดโฮสานาแด่พระเจ้าสูงสุด ต่อไปแล้วก็จะมานมัสการพระเจ้าในบทเพลงที่สองนะครับ เราร้องโฮสนาพระเจ้าแด่พระเจ้าสูงสุดอย่างเต็มที่ วันนี้เราก็จะมาน้อมรับพระเยซูเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา น้อมรับพระเยซูแล้วเราก็จะสรรเสริญพระเจ้า ที่พระองค์นั้นก็จะได้รับเกียรติในชีวิตของเรา ให้เรามาร้องร่วมกันนะครับพระเยซูเราล้อมรับพระองค์ พระเยซู พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสกา รนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ เชิญพระเยซูประทับที่นี่ เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ที่เราร่วมกันนมัสการพระเจ้าอย่าง สุดจิตสุดใจแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์จะสถิตอยู่ที่นี่ ก็ขอในเวลาต่อไปที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วย การฟังบทเรียนต่างๆที่พระองค์ก็ทรงนำ ขอให้เรานั้น ที่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอเด็กๆทุกคนนะครับก็จะมีความสุขในการเรียนบทเรียนและก็นมัสการพระเจ้าในวันนี้ด้วยครับสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยโอ้กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังตั้งใจเรียนรวีใช่ไหม อ้าวเราอาจจะเห็น เอ๊ะทำไม ด้านหลังเนี่ยฉากเปลี่ยนไปข้างหลังมีกลองด้วยนะที่นี่ก็คือห้องนมัสการพระเจ้านั่นเอง ที่มาอัดที่นี่ก็เพื่อให้เรานั้นได้เข้าถึงคริสตจักรมากขึ้นเพราะเราก็คิดถึงใช่ไหมทุกคนทางบ้านคิดถึงคริสตจักรก็ขอบคุณพระเจ้าและในวันนี้ เราก็ได้มีโอกาสมาเรียนรวีเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้า อู้ดีใจไหมทุกคนดีใจไหมเด็กๆทุกคนดีใจไหมโอ้เชื่อแน่ว่าทุกคนดีใจแน่นอนนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ระวังให้ดีมันเป็นกับดักเฮ้ย อะไรเป็นกับดักอะไรที่เราควรระวังเอ๊ะเด็กอย่างเราต้องระวังอะไรบ้าง เด็กอย่างเราเนี่ยระวัง ในช่วงสถานการณ์ตอนนี้คืออะไร คืออะไรครับโควิดใช่ไหมนอกจากโควิดแล้วก็มีเรื่องหลายอย่างที่อาจจะทำให้เราเนี่ย ติดกับมันได้โอ้ เช่นอะไร เฮ้ยมือถือเนี่ยติดกับได้ไหม ติดกับอะไรติดกับให้เราเสียเวลาเห็นไหมเสียเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นสิ่งที่ไม่ดีมากมายผ่านทางมือถือโหแต่ถ้าใช้ในทางที่ดี มันก็มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเช่นนี่ไงเราทำอะไรครับเราเรียนรวีกันอยู่อ่าหัวข้อในวันนี้คือ บทเรียนในวันนี้ ระวังให้ดีมันเป็นกับดักนั่นเอง เพื่อช่วยให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจ อันตรายของนิสัยและชีวิต ที่ดำเนินอยู่ใน ทางสิ่งไม่ดีหรือว่าที่เราเรียกกันประจำก็คือ ใน ทางของ คนบาปนั่นเองนะครับ เด็กๆเคยถูกคนอื่นหลอกไหมมีใครเคยถูกคนอื่นหลอกบ้าง ไหนหลอกเรื่องอะไรบ้างยกมือขึ้นโอ้ เต็มเลยนะครับโอ้ทุกคนเคยโดนหลอก หลอกอะไรหลอกเอาไอติมแต่ไม่ได้ไอติมอ่าไม่ใช่ การหลอกนี้นั้นไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะครับการหลอกนี้ก็หมายถึงว่า กลลวงที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าโอ้ มันมายังไงนะกลลวงที่สิ่งไม่ดีใช้ให้มาล่อลวงเราให้เราคิดหรือกระทำในสิ่งที่ พระเจ้าไม่พอพระทัยนั่นเองแล้วก็เป็นอันตรายต่อเราด้วยที่เรานั้นจะไม่ปลอดภัยนะครับ และกลลวงนี้ก็นำไปถึง สิ่งที่ทำผิดต่อพระเจ้าโอ้โหทำให้เราหันหลังจากสิ่งที่ถูกต้อง อ่าให้เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรนะ ที่ทำให้เราทำผิดบ้างเรื่องใหญ่ๆเลยของเด็กๆนะครับที่ทำผิด ได้ง่ายมากเลยครับ ในสังคมปัจจุบันทั่วไป ถ้ามีคนมาชวนเด็กๆเนี่ยว่า เอ้ยมาเสพยาเสพติดกันไหมอ่าเราจะไปไหม ถ้าไม่เคยก็โอ้ขอบคุณพระเจ้านะครับแต่ก็ยากหน่อยนะครับเพราะว่าเรานั้นอยู่กับพ่อแม่นั้นเราเป็นเด็กดีกันทุกคน ครับถ้าบอกว่าเอ้ย มีคนมาชวน เสพยาเสพติดแล้วก็เป็นเพื่อนฝูงด้วยตอนนี้ เราได้อยู่กับเพื่อนฝูงหรือเปล่า สมมุตินะสมมุติสมมุติเฮ้ยเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไป เสพยาเสพติดกันเถอะแล้วก็ประพฤติอะไรที่ ที่รู้สึกว่าไม่ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำสิ่งนั้นเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่ยอมรับก็ได้ เราก็ต้องทำสิ่งนั้นตามที่เพื่อน ต้องการอ่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกับดักแล้วนี่คือกลลวงนะกลลวงจากสิ่งไม่ดีเนี่ยทำให้เราเนี่ยเดินไปเพื่อให้เพื่อนได้รับการยอมรับแต่ยังไงครับแต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่พอพระทัยพระเจ้าโอ้โห นี่เสียหายเลย นะครับเป็นสิ่งที่อะไรที่เสียหายมาก ถ้าเราไปประพฤติที่หันหลังจากสิ่งที่น่าจะประพฤติดีเนี่ย มันก็มีแต่ผลร้ายแรงกลับมาตามเรามาโอ้ก็จะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมากมายเห็นไหมถ้าเราเลือกไปทำสิ่งไม่ดีเนี่ยก็จะ มีหลายสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายในพระคำของพระเจ้าโอ้ในพระคัมภีร์เนี่ยก็มีบอกไว้นะ พระเจ้าได้บอกอะไรไว้มาเรามาเปิดร่วมกัน ในโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสอง ทุกคน เดี๋ยวคุณแม่อาจารย์ได้ฟังนะโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสองได้กล่าวไว้ว่า ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณา ของพระเจ้า ข้าพเจ้า จึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน อันนี้สำคัญเลยครับอย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมโอ้ ที่พระคำของพระเจ้าเน้นย้ำเลยว่าให้เราทำอะไรให้เรานั้นทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย สิ่งที่ ถวายให้กับพระเจ้าที่บริสุทธิ์ ให้เรารับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าตอนนี้เรากำลังมาเข้ารับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าอยู่ แล้วก็อย่าลอกเลียนแบบ เหมือนคนในยุคนี้ลอกเลียนแบบอะไรเมื่อกี้ได้พูดไปทำสิ่งไม่ดี อะไรบ้างแจ้งมาเลยอ่าถ้า ไกลตัวเราก็คืออ่าเพื่อนชวนเสพยาไปไหมอ่าเราก็เลือกใช่ไหมว่าจะไปไปหรือสิ่งอบายมุขต่างๆ เราจะไปหรือเปล่าอ่าเชื่อแน่แล้วว่าเราไม่ไปอยู่แล้วใช่ไหมเก่งมากเด็กๆทุกคนเราไม่ทำอย่างนั้นหรือ การใกล้ตัวเรามาอีกดูโทรศัพท์โอ้โห โทรศัพท์ที่บอกตอนก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นกับดักใช่ไหม เล่นเกมโอ้โหรู้สึกว่าสิ่งไม่ดีคืออะไรเราพูดหยาบคายเราทำอะไรที่มันแบบ โอ้ไปเข้าดูในสิ่งไม่ดีก็หยาบคายเข้าไปอีกโอ้โหทำให้เราหนักเข้าไปเลยคราวนี้ พระเจ้าบอกว่าอย่าลอกเลียนแบบ อย่างคนในยุคนี้อ่าอย่าไป ทำอะไรที่หยาบคายทำอะไรที่ตรงข้ามก็คือสุภาพดีกว่า อ่าเราต้องถวายตัวทั้งหมดของเราให้กับพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดในชีวิตของเรานั้นที่ อ่าเราไม่สามารถทำให้พระเจ้าได้ เราทำในสิ่งที่พระเจ้าชอบ สิ่งที่พระเจ้าชอบนั้นก็คือให้เรานั้นอยู่ใกล้พระองค์ให้เรานั้นได้คุยกับพระองค์ทุกวันอธิษฐานกับพระองค์ทุกวันได้อ่านพระคัมภีร์ถ้าใครอ่านหนังสือที่คล่อง คล่องแคล่วแล้วเราก็จะอ่านพระคัมภีร์หรือฟังพระคัมภีร์อ่าเราเชื่อว่ามีผู้ปกครองเนี่ยช่วยเราด้วยใช่ไหมมีพ่อกับแม่ พี่น้องทุกคนก็ช่วยกันนะครับ แล้วตอนนี้ชีวิตของเราเนี่ยในตอนนี้พระคัมภีร์บอกว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ชีวิตของเราเป็นที่อยู่ของพระเจ้าโอ้ ถ้าที่ที่อยู่ของเราเนี่ย สกปรกเนี่ยจะมีใครมาอยู่กับเราไหมไม่มีใช่ไหมเราก็ต้องเป็นเปลี่ยนเป็นที่อยู่ ที่สะอาดเราก็ต้องทำสิ่งที่ดีที่พระเจ้านั้นก็จะอยู่กับเราด้วย เรานั้นเป็นลูกที่พระเจ้ารักนะเด็กๆทุกคนคือลูกที่พระเจ้ารักนะครับแม้แต่คุณแมนเองก็เป็นลูกที่พระเจ้าก็รักด้วยแล้วก็พระเจ้านั้น รักมากๆเลยแล้วพระเจ้าก็มีความประสงค์เนี่ยอยากให้เรานะเป็นโบสถ์ของพระเจ้าเป็นที่อยู่ของพระเจ้า เพราะพระเจ้าจะอยู่กับเรา หรือว่าในพระคัมภีร์บอกเป็นวิหารของพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นร่างกายของเราต้องสะอาดบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่ภายนอกนะแต่สะอาดภายในเฮ้ยเราคิดอะไรอยู่คิดอะไรไม่ดีหรือเปล่านะเฮ้ยเราคิดเราเคยโกหกไหมอ่าถ้าเราโกหกเนี่ยเฮ้ยการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหม อ่าเราก็พยายามที่จะไม่โกหกการที่แสดงออกมาในทางก้าวร้าว เราก็อย่าทำเช่นนั้นนะครับ ระวังจะเป็นกับดักนะสิ่งที่ทำออกมาเป็นก้าวร้าวเนี่ย ดังนั้น ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุทำให้เราดำเนินชีวิต ไม่ เขาเรียกว่าไม่พอพระทัยพระเจ้าเนี่ย มันก็ทำให้จิตใจเราเนี่ย สั่นคลอนแล้วก็ สิ่งไม่ดีก็จะฉวยโอกาสในสถานการณ์นั้นให้ มีปัญหามากขึ้นเราก็จะมีปัญหาแล้วก็มีชื่อเสียงที่ไม่ดีแล้วก็มีเพื่อนมาว่าไม่ใช่ว่าแค่เราคนเดียวนะว่าถึง เอ่อทุกๆคนเลยที่อยู่รอบข้างเราแล้วที่สำคัญเลยก็ว่าถึงพระเจ้าของเราด้วยโอ้เราอย่ายอมให้เป็นอย่างนั้นเราต้องทำตัวดีๆเพื่อให้เขาเห็นว่าโอ้คนนี้เชื่อพระเจ้าโอ้คนนี้เนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆเลยเขาจะได้ ชมเราจะชมพระเจ้าด้วยแล้วพระเจ้าก็ได้ได้รับเกียรติ ผ่านทางชีวิตของเราแล้วเราจะได้อะไรรู้ไหมครับเราจะได้การอวยพรเด็กๆจะได้รับการอวยพรถ้าเราไม่ตกไปในกับดักที่ไม่ดีโอ้ สุดยอด ในสมัยที่ ยุคโบราณปุโรหิตที่รับใช้พระเจ้าเนี่ย ในพระวิหารเนี่ยก็จะมีภาชนะที่แตกต่างกันแล้วก็ภาชนะเนี่ยต้องเก็บไว้ให้สะอาดบริสุทธิ์ ทั้งข้างในและข้างนอกก็เพื่อที่จะ พระเจ้าพอพระทัยเช่นเดียวกันเราด้วยเราก็เพื่อพระเจ้าพอพระทัยก็ต้องข้างนอกและข้างในนั้นก็ต้องสะอาดบริสุทธิ์สะอาดยังไงคิดดีทำดีแล้วก็รักษาตัวเองสุขภาพตัวเองนี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยอย่างมากในชีวิตของเราเราจะไม่กลัวเออเราจะไม่ปล่อยให้เรานั้น ประพฤติผิดในทางที่ผิดอ่าเราจะมีจิตใจที่เต็มไปด้วย ความที่สุภาพอ่อนโยนที่จะไม่มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความรุนแรง หรือสิ่งต่างๆที่เราเห็นในทีวีเห็นในออนไลน์เนี่ยเราจะ ไม่ทำแบบนั้นเราจะไม่ทำความรุนแรงเราจะชำระภายใน เมื่อเราเห็นว่าเอ้ยสิ่งนั้นเนี่ย เรารู้แล้วว่าเป็นสิ่งไม่ดีเราก็จะหลีกเลี่ยง ไม่ทำแบบนั้นนะครับ เราสามารถแยกแยะได้เด็กๆทุกคนก็สามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้เพื่อพระองค์นั้นจะทรงอวยพรเราให้เรานั้นได้รับพระพรจากพระเจ้าครับ แล้วในทุกวันนี้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ บีบคั้นเราทุกๆทางเลย ทุกๆทางทุกวิถีทางที่จะทำให้พระเจ้านั้นไม่พอพระทัยนะครับเด็กๆอาจจะเคยเผชิญกับปัญหานี้ อ่ะมีเรื่องเล่าของเด็กคนหนึ่ง นี่เป็นเรื่องเล่าที่จะเล่าให้ฟังเลยเด็กคนนี้ชื่อเด็กชายเอกอ่า เด็กชายเอกคนนี้เนี่ยเป็นเด็กดีมาก และเรียนเก่งมากๆและเขาก็กำลังเรียนอยู่ในชั้นป หก ในโรงเรียนแห่งหนึ่งโรงเรียนชื่อดังมากๆเรียนเก่งเล่นกีฬาเก่ง เขาเป็นนักกีฬาที่เล่นได้หลายอย่างมากๆเช่นฟุตบอล บาสเกตบอลแล้วก็อื่นๆถือว่า เด็กชายเอกคนนี้เนี่ย เป็นเขาเรียกดาวเด่นนะ สาววัยรุ่นคือเป็นสุดยอด เป็นดาราของโรงเรียนเลยทีเดียวแล้วก็เด็กชายเอกก็ได้ไปเรียนรวีที่คริสตจักรอ่ะแสดงว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นคริสเตียนใช่ไหมเขาก็เป็นเหมือนเราเราเชื่อพระเจ้าเด็กชายเอกคนนี้ก็ไปตึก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 ไปคริสตจักรวันอาทิตย์เป็นประจำเลยแล้วเขาก็รู้ว่า เขาต้องเป็นพยานที่ดีต่อทุกคนนะครับ ต่อทุกคนเลยแต่ว่าในคริสตจักรเนี่ยมีกลุ่มหนึ่ง อลองคิดดูซิมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่ทำตัวเกเรนะ เกเรเพื่อทำตัวเด่น ดึงดูดความสนใจย่อทำตัวตัวใหญ่โอ้ ทำตัวเด่นมากๆเลยแล้วเด็กชายเอกก็รู้สึกว่าโอ้ โหคนพวกนี้น่าชื่นชมมากเลยเพราะว่าเขาเนี่ยทำตัวเด่นโดยการไปแกล้งคนอื่นรังแกคนอื่นทำเรื่องใหญ่โอ้โหเอาของไปซ่อนโอ้โหเด็กชายเอกว่าโอ้โหคน เด็กเกเรพวกนี้สุดยอดทั้งทั้งที่เด็กชายเอกเนี่ยเป็นเด็กดีมากๆเลยเรียนก็เก่งกีฬาก็เก่งแล้วก็เป็นเด็กดีของทุกๆคนนะครับแต่เขาดู เห็นเด็กพวกนี้ทำอะไรไม่ดีเนี่ยเขารู้สึก ได้รับการชักจูงแล้วเราเคยเป็นไหม รู้สึกว่าโอ้เพื่อนเนี่ยแกล้งเพื่อนได้เก่งมากเลยโอ้โหอยาก ไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้มากๆเลยฮะ เมื่อกี้หัวบทเรียนหัวข้ออะไรคือระวัง กับดักนะระวังมันจะเป็นกับดักที่ไม่ดี จนกระทั่งเด็กเกเรพวกนี้เมื่อออกจากคริสตจักรตึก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 เออมาเด็กชายเอกก็ โอ้อยากเข้าร่วมกลุ่มด้วยทำยังไงดีอ่ะ พวกนี้ก็เลยว่าเฮ้ยไป ไปนี้ไหมไปเสพยากันไหมเสพยาไป กินสิ่งที่ไม่ดีกันไหมอ่าไปสิ่งอบายมุขต่างๆเด็กชายเอกก็ไปทันทีเลยอยากได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆไปทันทีเลยหลังจากนั้นมา เด็กๆก็คิดว่าเด็กชายเอกคนนี้เนี่ยเขาจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ จากเมื่อก่อนเขาเป็นเด็กดีมากๆเลยเขาเรียนเก่งมากๆเลยเขาเล่นกีฬาเก่งหลังจากนั้นเขาไม่เอาอะไรเลยกลายเป็นเด็กไม่มีอนาคตไปเลย เห็นไหมครับว่า ถ้าเราเลือกทางผิดถ้าเราไม่ระวังดีๆว่าอันนี้คือกับดักนะเด็กๆต้องระวังนะครับ เด็กๆต้องระวังทุกๆคนเลยว่าเป็นกับดักอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอย่าไปทำตาม เห็นว่ากลุ่มใหญ่เนี่ยรู้สึกเท่ดีอาจจะเท่ตอนนี้แต่อนาคตเราเนี่ยไม่แน่นะที่จะไม่เท่ทั้งชีวิตเลยโอ้รู้สึกสงสารเด็กชายเอกไหมใครรู้สึกสงสารเด็กชายเอกมั่ง อ๋อเราอย่าเป็นแบบนั้นนะเราต้อง ทำสิ่งที่ดีสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเราจะไม่ทำ อะไรที่พระเจ้าไม่พอพระทัยถ้าเราไม่รู้ ก็ถาม ผู้ปกครองถามคนที่เป็น ผู้ใหญ่ในคริสต์ผู้ใหญ่ในความเชื่ออ่าผู้ใหญ่ที่เราจะ รักมากๆนะครับให้เรารักพระเจ้าให้เราพูดคุยกับพระเจ้าทุกวันให้เราอ่านพระคัมภีร์ให้เรา เรียนระวีนี่วันนี้เราก็มาเรียนระวีแล้วเราได้รู้แล้วว่าเอ้ยถ้าทำสิ่งไม่ดีเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นผลกระทบร้ายแรงจะเกิดขึ้นกับเราถ้าทำสิ่งดีพระเจ้าจะอวยพรโอ้โห นี่อยู่ที่การเลือกตัดสินใจของเราเลยโหเราเลือกได้ไหมเราเลือกได้เราเลือกที่จะทำสิ่งดีแล้วในวันนี้ พระเจ้าเนี่ยอยากให้เราทำสิ่งที่พระเจ้าพอใจ มากๆเลยแล้วก็ วันนี้ก็เราเนี่ย ได้ทำอะไรบ้างที่พอใจพระเจ้าเราได้ช่วยงานพ่อแม่ไหม ช่วยงานพ่อแม่ในการที่ทำงานต่างๆเราได้ เห็นอะไรไม่ดีเราหลีกเลี่ยงหรือเปล่าเช่นด่าคำหยาบกันด่านู่นนี่นั่นโอ้โห บุปการีมีทั้ง สัตว์โลกเต็มไปหมดอ่านี่ก็ไม่ได้นะ เราอย่าพูดอย่างนี้ เรานั้นเป็นอะไรครับเด็กๆก็คือ เป็นลูกของพระเจ้าเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์เรารู้จักพระเยซูคริสต์แล้วเราก็ให้ทุกคนเห็นว่านี่พระเยซูคริสต์อยู่กับเรานะเพราะเราเป็น โบสถ์ของพระเจ้าเราเป็นที่อยู่ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าเนี่ยจะอยู่ภายในเราเราจะถ้าเราที่อยู่ของเราสกปรกโอ้ก็ไม่มีใครเข้ามาอยู่ใช่ไหมนั้นที่อยู่ของเราต้องสะอาดก็คือเราต้องคิดดีทำดีพอพระทัยพระเจ้านั่นเอง ครับในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบเจ็ดก็ได้บอกว่า โลกกับสิ่งที่ยั่วยวนของโลกกำลังร่วงไปแต่ผู้ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจไม่ใช่ทำตามอย่างชาวโลก เราจะไม่ทำตามอย่างคนทั่วไปที่เขาเห็นว่า โอ้สิ่งไม่ดีคือสิ่งดีแต่เราจะเห็นว่าสิ่งไม่ดีก็คือสิ่งไม่ดีสิ่งดีก็คือสิ่งดีที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย และในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะนำเด็กๆไปสู่ สิ่งที่พระเจ้านั้นได้คิดหมายมีเป้าหมายกับเด็กๆในชีวิตของทุกๆคน ก็ให้พระเจ้านั้น ที่จะนำเด็กๆที่เด็กๆจะรู้ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องจะได้ดำเนินชีวิต ในทางของพระเจ้าได้ดียิ่งขึ้น อ่าแล้ววันนี้ก็ให้เรามา ร่วมใจกันอธิษฐานกันว่า ขอพระเจ้าที่จะช่วยเราบางครั้งเราไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีก็ขอพระเจ้าช่วยนำเราให้รู้ตรงนี้ อ่าให้เราร่วมใจอธิษฐานเอาเด็กๆหลับตาครับหลับตา ทุกคนหลับตาโอเคเอาหลับตาแล้วนะ สาธุการแด่พระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลย ขอบพระคุณพระเจ้าขอพระองค์ทรงนำด้วยสำหรับเด็กๆทุกคนที่จะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าจริงๆจะรู้จักว่าอะไรที่พระองค์พอพระทัยอะไรที่พระองค์ไม่พอพระทัยที่เด็กนั้นก็ทำตามนั้นและได้รับการอวยพรจากพระเจ้ามากขึ้นก็ขอพระเจ้าทรงนำขอพระองค์ทรงนำสำหรับชีวิตของเด็กขอประทานสติปัญญาให้กับเด็กๆในการเรียนในช่วงนี้แล้วก็เด็กๆทุกคนนั้นก็จะมีกำลังที่จะไม่ท้อใจในการเรียนที่จะไม่ท้อใจในการทำดีทำให้พระเจ้าพอพระทัยขอพระเจ้าทรงนำสำหรับเด็กๆทุกๆคนเลยที่ทุกคนนั้นจะระวังกับดัก ที่ทุกคนนั้นจะไม่ตกอยู่ในการล่อลวงกลลวงของกับดักที่ไม่ดีก็ขอพระเจ้าทรงนำที่เด็กนั้นจะอยู่ในพระทรงฤทธิ์ของพระองค์ด้วยเราฝากเด็กๆไว้ในพระทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกๆคนอาเมน